Exercise! Oh my goodness, slow down, it's going downhill. Whoa.
ผลงานที่นี้จะทำเพื่อแบ่งปันวิธีการเอาตัวรอดของผู้ปกครอง ทั้งการเลี้ยงดูแบบ2ภาษาและผสม2วัฒนธรรมเข้าด้วยกัน อาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับหลักทั่วไปหรือการเลี้ยงดูไม่ตรงตามแบบแผนที่เราเรียนรู้มา ขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ Parent Survival EP นี้เราจะมาคุยในบรรยากาศที่มันเปลี่ยนไปสักนิดนึง ก็คือเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย เรามาอยู่ที่อเมริกา ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรามาเยี่ยม คุณตากับคุณยายของไพรเซอร์แล้วก็เคล่า ทีนี้พอเรามาเยี่ยมคุณตากับคุณยายที่นี่เนี่ยก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราดู EP ก่อนๆเนี่ยก็จะมีการ เดินทางโดยขึ้นเครื่องบินตั้ง 24 ชั่วโมง แล้วรวมไปถึงการปรับตัวการฉีดวัคซีนที่นี่ ทีนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือว่า <coughs> กิจกรรมหลักๆที่เรามาพัก ตั้งแต่เราเริ่มมาถึงที่บ้านของคุณตาคุณยายของไพเซอร์เนี่ย สิ่งแรกเนี่ย ก็คือเป็นบรรยากาศที่เราจะต้องพักตัวอยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปไหนมากมาย แต่ว่าเราก็เดินไปละแวกบ้านได้บ้าง สิ่งที่เราเห็นแล้วก็คือกิจกรรมที่คุณตาจะมักจะทำบ่อยๆ ก็คือการพาน้องหมาออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้าน ทีนี้การเดินออกไปนอกหมู่บ้านเนี่ยแรกๆไพรเซอร์กับเคล่าก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่หลังจากนั้นเริ่มอยากไปด้วย พอเดินไปด้วยเนี่ยเราก็เหมือนเป็นการใช้เวลาด้วยกัน ในรอบหมู่บ้าน <coughs> ซึ่งหมู่บ้านก็จะเป็นเงียบพอสมควรไม่ได้ รถลาอะไรก็ไม่ได้เยอะมากมาย แล้วก็บรรยากาศการ เดินออกไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็คือเวลาเรามีรถมาเราก็จะหยุดในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่ารถเขาเห็นว่ามีเด็กเขาก็จะหยุดชะลอให้เราเหมือนกัน ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดี สิ่งที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือว่าที่เราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็มีหมาเหมือนกัน เราอยู่ในมูลนิธิใช่ไหมครับก็มีหมาหนึ่งตัว คือเราก็ไม่ได้พาออกไปวิ่งเล่นไปอะไรมากมาย ทีนี้เนี่ยพอ ไพรเซอร์ได้พาเจ้าน้องหมาของตากับยาย ซึ่งเขาเรียกว่าป้าป้ากับจีจี้นะครับ ออกไปเดินเล่น ทีนี้ คุณตาเนี่ยเขาก็เอาถุงพลาสติกไปด้วย แล้วก็ หยิบ ไอตัวเจ้า อึของน้องหมาเนี่ยเก็บมา ไพเซอร์ก็เกิดคำถามว่าทำไมตาต้องเก็บ ew มันดู yucky จังเลย ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ให้เขาได้เห็นบรรยากาศว่าการที่เราจะมีสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งที่เราจะเลี้ยงด้วยความรับผิดชอบของเราเนี่ย นอกจากมันพาไปฉีดวัคซีนแล้ว นอกจากให้อาหารแล้ว การอาบน้ำการดูแล การเก็บ อุจจาระหรือถ่ายที่เวลามันถ่ายไปอยู่เรี่ยราดไปที่อื่นเนี่ย มันคือความรับผิดชอบส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะหยิบมาแล้วก็สอนให้กับลูกเราได้ว่า อยู่ที่ประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ในสังคมที่เขาทำเนี่ยจริงๆแล้วเราควรที่จะใส่ใจ ว่าเรามีสัตว์เลี้ยงชนิดใดก็ตามเราต้องดูแลเราต้องรักมันเราต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ EP นี้ให้ทุกๆคนฟังก็คือว่าในประเทศไทยผมเชื่อว่าบางทีก็มี ในหลายๆจังหวัดหรือในหลายๆหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านที่เขามีกฎระเบียบว่าโอเคถ้าคุณมีหมาคุณจะต้องเก็บถ่ายอุจจาระเก็บสิ่งที่มันแปลกปลอมนะครับ ไว้ด้วย รับผิดชอบถ้าจะเอาหมามาเดินซึ่งมาหมู่บ้านก็ไม่ให้เดินด้วยซ้ำไม่ ให้น้องหมาเข้าไปฉี่ไปถ่ายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เป็นความรับผิดชอบเบื้องต้นที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราหยิบเรื่องราวเหล่านี้มาสอนให้กับลูกๆของทุกๆคนได้ นะครับแต่ว่าผมก็คุยกับตา กับปาปาว่าแล้วที่เนี่ยทุกบ้านเนี่ยเขาไม่ว่าเราเหรอเวลาเราหมาเราเดินไปแล้วไปขี้บน ไปอึบนสนามหญ้าเขาตาเองก็บอกว่าก็ต้องยอมรับว่าบางบ้านเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยไม่ชอบที่เราจะไปทำแบบนั้น เราก็เลยเห็นบรรยากาศว่าเฮ้ย
What is that?
จริงๆแล้วก็คล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันว่าบางบ้านอาจจะไม่ชอบบางบ้านอาจจะชอบแต่ด้วยวัฒนธรรมของที่เนี่ยด้วยวัยอายุคนที่พาน้องหมาไปเดินเนี่ยก็จะเป็น50ต้นๆ50ขึ้นไปที่เป็นวัยเกษียณหรืออยู่กับน้องหมาก็จะเอาหมาไป ใช้เวลาด้วยแล้วก็จะรับผิดชอบในส่วนนี้ก็อยากจะฝากให้ ทุกครอบครัวฝากให้ทุกๆคนใช้ช่วงเวลานี้แหละสอนลูกของเราได้นะว่าน้องของ ลูกของเราเด็กๆอยากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงอะไรก็ตามที่เขาอยากจะมีความรับผิดชอบผมเชื่อว่าไม่อยากให้น้องเนี่ยมองเพียงแค่ว่ามันน่ารักหรือว่ามันสวยงามหรือว่ามันน่าเอ็นดูอย่างเดียว ภาระหรือว่าสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขามีสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องสอนด้วยเช่นกันก็ฝาก Parent Survival EP นี้ไว้นะครับสำหรับความรับผิดชอบที่ตัวน้องเองหรือว่าตัวพวกเราเองนั้นจะต้องเรียนรู้ไปกับมันไปด้วยกันก็ฝากไว้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ